สวัสดีครับ พุทธคุณพระเครื่องค่ำคืนนี้กลับมาพบกับทุกท่านในค่ำคืนของวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ก็ ช่วงนี้เนี่ยก็ บ้านเรานะครับก็มีข่าวใหญ่ๆหลายเรื่องด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะข่าวในประเทศไทยเราก็คือเรื่องของ ข่าวของรถบัสนักเรียน ทัศนศึกษาของนักเรียนนะครับเนาะที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวสลด ที่น่าสลดหดหู่นะครับสำหรับบ้านเราก็ ขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่า พูดถึงแล้วก็มันจะเกิดความสลดหดหู่กันไปนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีข่าวเรื่องของรถบัสนักเรียนแล้วเนี่ย ข่าวใหญ่ที่เป็นที่น่าสนใจนะครับของบ้านเราก็น่าจะเป็น จริงๆไม่ใช่ข่าวจากบ้านเรานะครับ เป็นข่าวของต่างประเทศนะครับ ก็ เป็นข่าว ประเทศอิหร่านนะครับ ถล่มโจมตีอิสราเอลนะครับด้วยจรวด ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะครับถึง 180 ลูกเลยทีเดียวนะครับในน่าจะเป็นคืนวันที่ 1 คืนวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าไม่มีข่าวเรื่องรถบัสเนี่ยข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่ ทุกคนในไทยเราก็คงจะน่าจะหวั่นวิตกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทั่วประเทศเขตแดนนะครับ ทั่วโลกเขาก็หวั่นวิตกกันว่า อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหรือว่าชนวนทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็อาจจะ กลายเป็นสงครามนิวเคลียร์นะครับ สงครามปรมาณูขึ้นมาได้นั่นเองนะครับเพราะก็ เป็นประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์ด้วยกันทั้งสองนะครับ ซึ่ง อย่างเช่นอิหร่านเนี่ยก็ยังกำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อยู่นะครับ แล้วก็อิสราเอลก็แน่นอนก็มีพี่ใหญ่ สหรัฐอเมริกาหนุนหลัง ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็เป็น ประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งพอ ได้ยินได้ฟังข่าวนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ 3 แล้วก็ เรื่องของนิวเคลียร์นะครับ ผมก็เลย มานึกถึงครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ ท่านเคยได้พูดถึงสงครามโลกครั้งที่ 3 แล้วก็เรื่องของ สงครามนิวเคลียร์ ไว้นะครับนานมาแล้วนะครับ ซึ่งก็คือหลวงปู่ชอบฐานสโมนั่นเองนะครับ แห่งวัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลยนะครับ ก็เลยไปหา วัตถุมงคลนะครับที่ผม เก็บไว้นะครับของหลวงปู่ชอบนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด 2 องค์นะครับ เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยว ก่อนจะไปฟังเรื่องราวของเรื่องของ สงครามนิวเคลียร์นะครับ สงครามโลกครั้งที่ 3 ก็มาดู เหรียญกันนิดนึงนะครับเนาะของหลวงปู่ชอบนะครับ ก็เดี๋ยวเหรียญนี้นะครับเหรียญที่เห็นนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญ ชื่อว่าเหรียญที่ระลึกสร้างเจดีย์นะครับของวัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลย เหรียญนี้สร้างปี 2518 นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองสวยงามนะครับตอกโค้ดตรงนี้นะครับ ก็อันนี้สร้างมาหน้าตาเนี่ยเหมือนหลวงปู่ชอบค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับก็สวยงามนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำองค์นี้เป็นรุ่นอุดมพรนะครับสร้างปี 2536 นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขียนปี 2537 นะครับ อันนี้เป็น สร้างประมาณ 1,000 เหรียญนะครับก็ค่อนข้างน้อยมากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้ก็ทันหลวงปู่ชอบทั้งสองนะครับเพราะว่าหลวงปู่ชอบละสังขารปี 2537 นะครับ หลวงปู่ชอบนี้ท่านก็เป็นลูกศิษย์รุ่นใหญ่ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับสายวัด ป่ากรรมฐานนะครับสายธุดงค์นะครับซึ่งหลวงปู่มั่น ก็ให้การรับรองหลวงปู่ชอบนะครับซึ่งบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทุกคนในวงการพระ ธุดงค์กรรมฐานเนี่ยทุกคนก็เป็นที่รู้กันว่าหลวงปู่ชอบเนี่ยท่าน มี วาระจิตโลดโผนมากนะครับเรื่องของ อิทธิปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของการเห็นกายทิพย์ เทพเทวดาพูดผี พญานาคอะไรครับโหเอามาเล่าอันวันเดียวคงไม่หมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ชอบนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสวันหลังก็มาเล่าให้ทุกท่านฟังอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลย ขออนุญาตเล่าเรื่องเกี่ยวกับ นิวเคลียร์นะครับสงครามโลกครั้งที่3ที่หลวงปู่เคยพูดไว้ให้ทุกท่านฟัง หน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง ก็ เรื่องนะครับมันก็ มาจากการที่ผมเนี่ยเคยได้ฟังได้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับของ ครูบาอาจารย์นะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชอบนี่แหละก็เป็นพระอุปถากหลวงปู่ชอบนะครับ ซึ่งท่านชื่อว่าครูบากล้วยนะครับ พระวีรศักดิ์ธีรพัทโทนะครับท่านเป็น พระอุปถากหลวงปู่ชอบนะครับสมัยที่หลวงปู่ชอบเนี่ยท่านยัง ทรงธาตุขันธ์อยู่นะครับไปติดตามหลวงปู่ชอบไปไหนมาไหน ตลอดเวลานะครับ ก็ในคลิปนั้นเนี่ย ก็พูดถึงเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์นะครับแล้วก็เรื่องของ ตึกเวิร์ดเทรดเซ็นเตอร์นะครับ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าท่านครูบากล้วยเนี่ยท่าน เคยได้มีโอกาสนะครับติดตามหลวงปู่ชอบไปที่ประเทศอเมริกานะครับตามคำนิมนต์ของ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ จำไม่ผิดน่าจะชื่อท่านเจ้าคุณสมานนะครับแห่งวัดธรรมบูชานะครับท่านนิมนต์ไปที่อเมริกานะครับ ก็ไปน่าจะหลายเมืองด้วยกันนะครับน่าจะเป็นเวลานานพอสมควรนะครับ ในปี 2535 นะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ30ปี 2535 นะครับ ก็มีอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับในระหว่างที่อยู่ ที่อเมริกานะครับท่านเจ้าคุณสมานเนี่ยท่านก็ อาราธนาหลวงปู่ชอบไปที่บ้านของโยมที่เป็นลูกศิษย์ท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งบ้านของโยมท่านนั้นเนี่ยอยู่ที่เกาะแมนฮัตตันนะครับอยู่บนคอนโดนะครับ ของ เกาะแมนฮัตตันตรงนั้นนะครับก็เป็นน่าจะประมาณชั้นที่16นะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับก็หลวงปู่ชอบก็รับนิมนต์ไปครูบากล้วยท่านก็ ไป ด้วยนะครับอยู่ด้วยท่านก็เลยบันทึกเรื่องราวที่ได้ สนทนาในวันนั้นมาให้พวกเราฟังและท่านก็พูดในคลิปที่ผมได้มีโอกาสได้ฟังนะครับเนาะก็คือ ก็มีอยู่ตอนหนึ่งนะครับท่านหลวงปู่ชอบเนี่ยท่านก็ บอกโยมที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของ ห้องพักที่คอนโดนะครับท่านก็พูดว่า ถ้ามีเงินมีทองมีโอกาสเนี่ยก็ให้ย้าย จากที่นี่เนี่ยไปอยู่ที่อื่นซะนะครับเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยเกาะแมนฮัตตันเนี่ยมันจะจมลงนะครับ เพราะว่ามันจะถูกระเบิดนิวเคลียร์นะครับอันนี้ท่านเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับเนาะนอกเหนือจากเรื่องของ ระเบิดนิวเคลียร์จะลงที่เกาะแมนฮัตตันเลยเนี่ยท่านก็พูดขึ้นมาอีกว่า อีกไม่นานนะครับตึกเนี้ย สองตึกเนี้ยก็คือท่านก็ชี้ไปที่ตึก World Trade Center นะครับท่านบอกว่าก็ให้ถ่ายรูปซะนะตอนนี้ก็ถ่ายซะนะครับเพราะว่าตอนนั้นปี 2535 ตึก World Trade ก็ยังอยู่นะครับเนาะก็ ท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะถ่ายรูปก็ให้ถ่ายซะเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยมัน จะมาล้างนะครับท่านพูดเป็นภาษาอีสานแบบนี้นะครับก็ เขาบอกว่าแปลว่า มันจะหายไปมันจะพังทลายไปนะครับ ลูกศิษย์ก็ถามว่ามันจะพังได้ยังไงหลวงปู่ ท่านก็บอกว่า มันจะมีแขกนะครับมีแขกตะวันออกกลาง ขับเครื่องบินมาชนนะครับเครื่องบินมาชนตึก2ตึกนี่แหละอะไรประมาณนี้ครับสองลำด้วยกันนะครับ ลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าของบ้านก็ แย้งหลวงปู่ว่าหลวงปู่อันนี้ ตึกนี่เนี่ยอยู่ ในนครนิวยอร์กนะครับซึ่ง นครนิวยอร์กเนี่ยเขามี ระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างดีนะครับเป็นไปไม่ได้ที่ เครื่องบินมันจะขับมาชนได้นะครับหลวงปู่ท่านก็หัวเราะ ท่านก็หัวเราะท่านก็บอกว่าก็มันเมาเนาะอะไรประมาณนี้ครับณตอนนั้นทุกคนก็ ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับก็ทุกคนก็ถ่ายรูปตามที่หลวงปู่บอกนะครับถ่ายรูปตึกเวิร์ลเทรด อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็ ท่านก็บอกโยมท่านนั้นอีกนะครับว่า ตึกนี้เนี่ย อีกไม่นานเขาก็ จะสั่งให้ทุบเหมือนกันจะอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่า หลังจากที่ตึกเวิร์ลเทรดถล่มแล้วเนี่ยเขาก็จะสั่งให้ทุบตึกนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คิดว่าคงจะไม่มีใครได้ ใส่ใจอะไรมากมายกับคำพูดนะตอนนั้นนะครับพอท่านพูดไปท่านก็บอกว่าท่านก็พูดไปยิ้มไปนะครับ เรื่องมัน มาเกิดขึ้นจริงนะในตอนปี 2544 นะครับตามที่เราทราบกันก็คือเกิดเหตุการณ์ นายวันวันขึ้นนั่นเองนะครับ ครูบากล้วยท่านเล่าว่าณตอนที่เกิดเหตุการณ์นายวันวันเนี่ยครูบากล้วยท่านอยู่ที่ จำอยู่ที่วัดป่าหมู่ใหม่นะครับอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับในเช้าวันนั้นเนี่ยครูบาท่านก็ไป บิณฑบาตนะครับเนาะส่วนอีกครูบาอีกท่านหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยไปก็ไปบิณฑบาตอีกเส้นหนึ่งคนละสายกัน ครูบาท่านที่เป็นเพื่อนกับครูบากล้วยเนี่ยก็ไป ยืนรอโยมเขานิมนต์ใส่บาตรนะครับขณะที่ยืนรออยู่เนี่ยโยมเขาเปิดโทรทัศน์นะครับก็มองเห็นเข้าไปในบ้านเห็นโทรทัศน์ ออกข่าวนะครับเป็นตึก World Trade Center ถูกเครื่องบิน ชนนะครับก็คือเหตุการณ์ในวันๆนั่นเองนะครับ ครูบาท่านนั้นเนี่ยเขาบอกกลับมาบอกครูบากล้วยนะเขาบอกว่าขนลุกหมดเลย เพราะว่ามันไปตรงกับที่หลวงปู่ชอบพูดนะครับ หมายความว่าหลวงปู่ชอบเนี่ย รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านั่นเองนะครับตรงตามนั้นพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ แล้วครูบากล้วยท่านก็ มีโอกาสนะครับได้เจอกับโยมที่เป็นเจ้าของบ้าน ที่พูดคุยกันในวันนั้นนะครับเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโยมท่านนั้นก็เล่าให้ฟังว่าก็จริงเพราะว่า ตึกที่เขาอยู่เนี่ยทางการเขาก็สั่งให้ทุบเนื่องจากว่าโครงสร้างของมันเนี่ย เกิดแรงกระทบกระเทือนจากการพังทลายของตึก World Trade Center นั่นเอง ทางการเขาก็เลยต้องสั่งให้ทุบตึกนั้นทิ้งก็เลยมีเหตุต้องย้ายบ้านออกไปตามที่หลวงปู่ได้บอกไว้จริงๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ว่าหลวงปู่ชอบท่านสามารถทราบเหตุการณ์ล่วงหน้า ได้นั่นเองนะครับ ก็นอกเหนือจากนั้นนะครับในบทสนทนาในวันนั้นเนี่ยหลวงปู่ชอบ ท่านไม่เพียงแต่เล่าเรื่องของ ตึก World Trade นะครับที่ท่านบอกว่าเกาะแมนฮัตตันเนี่ยก็จะจมหายไปด้วยเนื่องจากว่าจะถูกระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็ถามว่ามันจะเกิดยังไงท่านบอกว่า มันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นนะครับ จุดเริ่มต้นของสงครามนะเขาบอกว่ามันเกิดการรวมตัวกันของแขกนะครับ ท่านก็หมายถึงบรรดาประเทศทางตะวันออกกลางนะครับ เขารวมตัวกันนะครับแล้วก็ร่วมมือกับอีก2อำนาจนะครับก็คือ2มหาอำนาจก็คือรัสเซียกับจีนนั่นเองนะครับซึ่งถ้าพูดถึง ภูมิรัฐศาสตร์นะครับข่าวใหญ่ๆในช่วงนี้บ้านเราก็คือเรื่องของรัสเซียกับจีนนะครับที่เป็นคู่ขัดแย้งกับอเมริกาอยู่เนืองๆนั่นเองนะครับก็เหมือนก็ตรงกับที่หลวงปู่พูดนะครับเนาะ ก็ประเทศทางตะวันออกกลางนะครับก็ร่วมมือกับจีนกับรัสเซียนะครับ เข้ารุมอเมริกานะท่านบอกว่ามันเปรียบเทียบกับ การที่สุนัขจิ้งจอกหลายๆตัวเล็กๆหลายๆตัวเนี่ยเข้าไปรุม พญาราชสีห์นั่นเองนะครับ มันเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นนะครับ สงครามเนี่ยมันเริ่มต้นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลา4ปีนะครับในระหว่าง4ปีเนี่ยก็เกิดมีการต่อสู้กัน เรื่อยๆนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาจบกันด้วยที่การที่เอานิวเคลียร์ ยิงใส่กันเนี่ยครับผมทั้งหมด8เดือนนะครับหมายความว่าสงครามเนี่ยเกิดจริงๆเนี่ย4ปีแต่ว่าใช้นิวเคลียร์ ถล่มเข้าใส่กันเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด8เดือนนะครับ ก็เรียกว่าบ้านเมืองเนี่ยพังทลายนะครับเป็นเถ้าถ่านเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาก็ถามว่าแล้วบ้านเราเนี่ยเป็นอะไรไหมเขาบอกว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าบ้านเราเนี่ย ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีกระทบกระเทือนบ้างมันก็เหมือนกับการที่ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็บ้านอื่นเขาไฟไหม้เนี่ยบ้านเราก็อาจจะต้อง มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรไม่ได้ถูกระเบิดนิวเคลียร์อะไรกับเขานะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับนอกเหนือจากไม่ได้ถูกนิวเคลียร์แล้วเนี่ย มันจะเกิดผลดีกับประเทศไทยอีกต่างหากนะครับก็เรียกว่าในร้ายเนี่ยก็ยังมี ในร้ายมีดีนะครับเนาะ ก็คือจะเกิดการพลิกขั้วของมหาอำนาจโลกนั่นเองนะครับ ท่านก็บอกว่าจีนเนี่ยจะกลับมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่ง ของโลกนะครับ ส่วนไทยเราเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับเป็นมหาอำนาจเหมือนกันนะครับเป็นมหาอำนาจอันดับ4นะครับหลังสงครามโลกครั้งที่3นะครับ แล้วก็ที่เป็นอย่างนั้นได้ท่านบอกว่า ด้วยความที่ ประเทศที่เป็นคู่สงครามเนี่ยเขาถล่มโจมตีกันด้วยนิวเคลียร์บ้านเมืองพังทลายนะครับ อาหารการกินเนี่ยมันกินไม่ได้มันใช้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องมาพึ่งพา ทางบ้านเรานะครับ ในการ supply อาหารให้นั่นเองนะครับข้าวเนี่ยจะมีราคาสูงมากนะครับเทียบกับ ก็คือข้าว1เม็ดก็เทียบกับทองคำ1เม็ดนั่นเองนะครับในขนาดเท่าๆกันนะปริมาตรเท่าๆกันนะครับเนาะ ก็เรียกว่าขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ประเทศทางแถบเราเนี่ยก็คือไทย พม่าลาวเวียดนามกัมพูชาเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่ คอย supply อาหารนะครับให้กับประเทศต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับบรรดาประเทศทางยุโรปทางอเมริกานะครับก็จะพลิกกลับกลายเป็นยากจน เหมือนกับประเทศทางแถบทางแอฟริกาที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็เรียกว่ายากจนมากเลยทีเดียวนะครับกลับกลายเป็นว่า บ้านเราเนี่ยก็จะเฟื่องฟูเกิดเป็นยุคศิวิไลขึ้นนะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่3นั่นเองนะครับท่านก็บอกว่า ถ้าใครมีไร่มีนาก็ ให้เตรียมตัวไว้นะครับ <laughs> ก็อีกไม่นานก็คงจะเป็นมหาเศรษฐีกันนะครับเนาะ อันนี้ก็ ซึ่งแน่นอนนะครับ พวกเราก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านได้พูดไว้ในเรื่องของ2เรื่องนะครับเนาะเรื่องของ World Trade Center ถูกเครื่องบินชนเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ ส่วนเรื่องที่ท่านพูดในวันนั้นเหมือนกันก็คือเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3แล้วก็สงคราม นิวเคลียร์เนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเราลองเทียบบัญญัติไตรยางดูนะครับกับสิ่งที่ ท่านพูดกับ World Trade Center แล้วมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเราก็ลองพิจารณาดูว่าแล้วเรื่อง สงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ทุกท่านก็ลองพิจารณาเอาเองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเนาะ แต่ว่าก็อย่าได้ไปวิตกกังวล อะไรจนไม่เป็นอันทำมาหากินนะครับเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติของเราไป แบบนี้นะครับแต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับเนาะก็ถ้ามีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมหรือว่าได้ นั่งสมาธิอะไรประมาณนี้ก็ให้เร่งรีบกันปฏิบัติตามคำของครูบาอาจารย์นะครับเนาะแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจรับ ไว้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะซึ่งก็ ผมเองก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นจริงเนี่ยก็ น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับเพราะว่า ท่านบอกว่า มีก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ถามนะครับนะว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะเวลาเราพูดถึงนิวเคลียร์ระเบิด สงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมันจะเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในยุคที่เรายังมีชีวิตอยู่ไหมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ถามหลวงปู่ในวันนั้นหลวงปู่ท่านก็บอกว่า ตัวหลวงปู่เองเนี่ยจะไม่ได้เห็นนะครับ แล้วก็ แต่ว่าครูบากล้วยเนี่ยจะได้เห็นนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับ ส่วนท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นท่านอาจารย์เฉลียวนะครับก็เป็นอดีตเจ้าวาดของวัดป่า ที่จังหวัดเลยนะครับท่านบอกว่าหลวงปู่ชอบท่านบอกว่าท่านเหลียวเนี่ยไม่ได้เห็นนะครับแต่ว่าครูบากล้วยเนี่ยจะได้เห็นนะครับ ก็มันก็เป็นจริงเพราะว่าท่านอาจารย์เฉลียวเนี่ยท่านก็ เสียชีวิตไปก่อนแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือณปีนี้เนี่ยปี 2567 นะครับ ครูบากล้วยเนี่ยท่านพระอาจารย์วีรศักดิ์ธีรพัฒโทเนี่ยท่านยังทรงธาตุขันธ์อยู่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือท่านยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับ <laughs> แล้วก็ ผมเดาดูนะท่านครูบากล้วยน่าจะอายุประมาณ 50 หรือไม่ก็ 50 กลางๆ 55 อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญหลวงปู่ชอบก็บอกว่า ครูบากล้วย จะได้เห็นสงครามโลกครั้งที่3นี่แหละอันนี้น่าสำคัญนะครับ <laughs> ก็เลย เอามา ฝากทุกท่านด้วยนะครับไว้พิจารณาด้วยนะครับเนาะว่า ถ้าครูบากล้วยท่านทันได้เห็นเนี่ยพวกเราก็ น่าจะ ยังอยู่ในยุคนั้นไหมนะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องราวมาฝากประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องราว ที่น่าอัศจรรย์นะครับที่หลวงปู่ชอบท่าน สามารถทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าเรื่องของตึก World Trade Center ถูกเครื่องบินชนนะครับเหตุการณ์ในวันๆนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้พูดถึง สงครามโลกครั้งที่3ไว้ด้วยนะครับพวกเราก็ ลองพิจารณาดูก็อย่างที่บอกก็อย่าได้ตื่นตระหนกไปมากมายนะครับดำรงชีวิตตามปกติ แต่ว่าให้มี สติแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้สั่งสมบุญปฏิบัติธรรมก็ให้ปฏิบัติธรรมกันเข้าไว้จะเป็นการดีที่สุดนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงจะได้เวลาประมาณนี้นะครับใช้เวลา พูดคุยกับทุกท่านเกือบ20นาทีแล้วนะครับก็วันนี้ขออนุญาตจากลา ทุกท่านไปด้วย วัตถุมงคลของหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขออาราธนา บารมีหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับครูบาอาจารย์ ที่มีจิตเมตตามี อิทธิฤทธิ์มีพุทธาคุณพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพสูงนะครับอิทธิปาฏิหาริย์เปลี่ยนไปด้วยอิทธิปาฏิหาริย์นะครับองค์หนึ่งนะครับขอครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม โดยตั้งใจนะครับหรือว่าโดยบังเอิญก็ตามนะครับขอให้ทุกท่าน แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็มีความสุขนะครับมีความเจริญร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ